สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาตัดผมนะครับ นอกสถานที่นะ ก็คือตัดมันกลางถนนเลย นะครับให้ได้เห็นบรรยากาศเลยครับ นายแบบนะครับคุณตั้มสะพานใหม่นะหลับตาครับพี่ไล่ฉีดแอลกอฮอล์นะครับไปทั่ว บริเวณนะครับ ศีรษะลูกค้าเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการนะครับคลุมผ้า ปุ๊บ คลุมผ้านะ ตอนนี้บรรยากาศมันมืดหรือว่ามันฝนจะตกเราก็ไม่รู้นะครับอย่าลืมนะครับใส่แมส
แล้วเราก็ไม่รู้
อย่าลืมนะครับ หยอดน้ำมันด้วยนะ ตอนตัดผมหยอดน้ำมันใส่ที่ปัตเตอร์เลียนนะ ผมใช้นะครับปัตเตอร์เลียนยี่ห้อ ฮัทนะ Professional นะครับเป็น ปัตเตอร์เลียนสัญชาติไต้หวันนะ ครับ มอเตอร์นะครับแรง เขาการันตีว่า ตัดผมได้ต่อเนื่องนะครับทั้งหมด9หัวนะต่อเนื่องกันนะครับประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับหน้างาน วันนี้นะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดเป็น รองทรงต่ำ ที่ไม่ได้ชมนะ เพราะรองทรงต่ำตัดยังไงง่ายๆครับใช้รองฟันครับ รองฟันนะครับเบอร์ไหน เบอร์2นะ ง่ายๆนะ ใช้รองฟันเบอร์2นะ นะครับวิธีการตัดนะครับรองทรงต่ำนะง่ายๆนะครับ ดูหวีนะ ใช้หวีอะไร จุดที่1นะครับ ความสูงไม่เกินเลย นี่หน้าหวีเล็กนะ ผมจะใช้รองฟันเบอร์2นะครับขึ้นเลย ปรับเป็นฟันศูนย์นะ ครับ เอามือจับแมสไว้หน่อยพี่ นะครับ ผมก็ตวัดขึ้นไปเลย เรารู้อยู่ใช่ไหมว่าอะไร ความสูงไม่เกินอะไร ไม่เกิน1หน้าหวีเล็กอะความสูงวัดจากตีนผมนะตรงเนี้ย นะครับก็ตวัดขึ้นไปเลย ตวัดขึ้นไปเลย ตวัดตวัดตวัดขึ้นไปเลย ตรงนี้ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจมากนะครับตกไปรอบนึงแล้ว นะครับก็ ทีนี้ก็อะไรครับ ตวัดขึ้นไปเลย ตะแคง ตวัดไปเลย ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ขึ้นไป ประมาณนะครับ1หน้าหวี ตวัดสะบัดขึ้นไปเลยนะ วัดจากตีนผมนะ1หน้าหวีเล็กนะครับ จุดที่อะไรจุดที่1จุดที่อะไร ที่2นะครับอยู่หลังใบหู จุดที่3ครับ ขอไปครับจุดที่2อยู่บนใบหูนะจุดที่3หลังใบหูครับ นะครับก้มหัวลงครับ แล้วก็อะไร วัดจากตีนผมขึ้นไป1หน้าหวีนะตีนผมอยู่ไหนครับ ตีนผมอยู่นี่ นะ แล้วตวัดขึ้นไปเลย นะครับ วันนี้ก็เวลานะครับ 16 นาฬิกา นะครับ 16:50 นาทีนะ แต่มืดนะครับฟ้ามืดตื้อเลย นะครับมาเลยนะครับ อย่างนี้ครับ ใช้รองฟันมันง่าย จะตัดรองทรงต่ำ หรือรองทรงสูงนะครับ ได้หมด บอกขึ้นไป ถอนหน้าผมนะ จุดที่อะไร จุดที่4จุดที่5จุดที่6จุดที่7นะ ไปขึ้นไปหมด นะครับ ใช้วิธีนะครับตวัดขึ้นไปเลย รองทรงต่ำนะครับก็ให้นึกถึงอะไรทุกอย่างต้องต่ำหมด กรอบทรงก็ต่ำทุยก็ต่ำ นะครับพับหูไปข้างหน้าแล้วก็ตวัดขึ้น นะครับพอขึ้นโซน รองฟันเบอร์อะไร ขึ้นรองฟันเบอร์2นะครับเรียบร้อย ผมก็จะแกะนะครับ ผมจะถอยมือปรับนะครับเป็นเท่าไหร่ นะครับถอยมาสุดเลยนะครับ เป็น 0.5 นะนี่ผมจะตวัดไปเลย นะครับ ตวัดขึ้นไปเลย นะครับตวัดเข้าไปเลย ให้มันออกนวลๆเลย นะครับ ล่างตวัดขึ้นไป นิดเดียว นะครับ พับหูลง แล้วก็ปรับเป็นอะไร ฟันตูดนะครับแล้วก็อะไรเก็บหวี นะครับให้มุมไปด้านซ้าย เป็นช่างตัดผมอยู่ที่ไหนก็ต้องตัดผมนะ ตรงนี้ก็เก็บเลย นะครับเก็บ ฟันขอบก็ได้นะครับ เก็บเหลี่ยมเก็บขอบไปในตัวเลยนะ
เขาก็
นะครับแล้วก็อะไรเก็บ นะครับเก็บ ด้วยหวีเล็กน้อย นะครับ บริเวณด้านข้าง เก็บหวีหน่อย สวยแล้วนะครับ พับหวีลง พับหูลงนะครับแล้วก็ บิดหวีเล็กน้อยนะครับ เก็บ หนึ่งแนบสองยกสามรอยนะ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักมากเลย เราก็จะลุยฝนตัดกันไปเลยนะครับ มาดูครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวโลมันจะกระแทกนะครับ จากที่เรา ไปตั้งตัดที่ตัดกลางถนนนะแล้วก็มาตัดหน้าบ้านแล้วฝนไล่นะจากหน้าบ้านไล่เข้ามาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราปิดกระจกก่อน นะครับเราจะได้ ตัดในบ้านตรงนี้นะครับ เอาไหนมาดูนะวิธีการตัด แบบลุยฝนไม่ไหว นะครับ เก็บขอบ ผมใช้บริเวณนะครับ ทาอยู่ด้านหนานะ ครับ ผมใช้บริเวณกลางๆอยู่นะ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนมาเรื่อย นะครับ นะครับแล้วก็ค่อยๆตวัด ตีนผมตวัดขึ้นไปเลย เราจะตัดเป็นอะไรเป็นแบบนวลกลืนนะ นะครับตวัดขึ้นไปเลย นะครับ หนึ่งแนบครับสองยกสามรอยนะ เก็บขอบเหลี่ยมไปด้วยนะ ผมใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายนะ นะครับซ้ายผม หวีก็หวานแหววครับ กำลังฮิตหวีสีชมพู นี่ครับ นี่ครับ หวีหลุดปูดออกก็ได้ นะครับ ค่อยๆเก็บ ขอบเหลี่ยมๆไป ฝนก็ตกไม่หยุดนะครับตกหนักมากเลย น้ำท่วมแน่ๆเลยวันนี้ เอาก้มหัวลงนี้ ให้ลูกค้าก้มหัวลงนะครับลงนิดนึงเพื่ออะไรเพื่อให้ คอมันตึงนะหนังศีรษะตึงนะครับ นะครับประมาณนี้ นะครับ นี้ก็ตวัดตวัดเลย ทำหูลงนะครับแล้วก็ตัด ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านไหนด้านซ้ายนะครับ เก็บขอบเก็บเหลี่ยมที่ลง1แนบ2ยก3ลอยที่ลง นะครับทำให้ไว พอครับ จุดที่6แล้วครับ จุดที่4 5 6 พออย่างนี้นะ เอาหน้าต่างหน่อย กำมาเนี้ย นั่นแหละ นะครับ ผมใช้บริเวณไหนบริเวณกลางๆหวีนะครับ ที่จะเก็บ บริเวณนี้ไถตรงนี้ครับ นะ ใช้มุมบริเวณด้านซ้ายครับเลี้ยวไป หรือจะอะไรครับคว่ำหรืออะไรครับด้านลงครับ ด้านลงเลย นะ ยกด้านล่างมาก็ได้ นะครับ ตรงไหนหนาเก็บออก เป็นรองทรงต่ำก็จริงนะครับแต่ว่า ขอบเหลี่ยมครับต้องอะไรต้องกลมกลืนนะครับ ไม่ใช่ว่า ต่ำอยู่ขอบทรงแล้วก็มีอะไรปีกบานนะครับไม่ได้นะ ต้องสวยงามนะ ตรงไหนไม่สวยแล้วก็เก็บอย่าไปเก็บไว้ ครับตอนนี้ก็ฟ้าร้องฮึมๆนะ บริเวณนี้ครับมีความหนาใช่ไหม แล้วก็เก็บด้วยหวีเอา ฝนตกไม่หยุดครับตกหนักเลย นะครับอากาศเป็นเรื่องดีเลยทีนี้ นะครับเสร็จแล้วนะครับก็มาดูฝั่งนะครับฝั่งอัน มีฟอง อยู่ที่การขอบ สำหรับตัด เริ่มตัดนะครับหรือว่าอะไร ตัดผมนะครับกำลังฝึกกำลังหัดหรือตัดให้ ครอบครัวนะครับก็ตัดแค่นี้พอนะครับไม่ต้องไปลงใบมีดไม่ต้องไป อะไรมากมายนะเดี๋ยว เก่งแล้วค่อยๆลงใบมีดนะครับค่อย ใส่ลีลาเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ ผมใช้ฟันศูนย์นะครับ แล้วก็เก็บดูผมนิดนึง หรือจะจิกล่างก็ได้แล้วแต่ นะครับได้หมด ให้เรียบร้อยนะครับ จะถอยไปปักจุดเลยนะครับผมจะแทงเข้าไปเลยตวัด ใช้มุมไปเรื่อยด้านซ้ายตวัดตวัดหรือด้านขวานะครับ นะให้มันมีความอะไร มีความนวลนะครับ มันเราไม่ได้ไถขาวนวลกลืนนะครับเราไถเป็นแบบอะไร รองทรงต่ำ นะครับจอนบางมาตรฐานนะครับหรืออะไร ไถรองทรงต่ำ นวลกลืนนะครับไม่ใช่ขาวไม่มีการกำหนดความขาวนะ ครับ ก็ไปฝึกนะ นะครับ ประมาณนี้ ผมปรับเป็นฟันศูนย์นะ ก็เก็บบริเวณหลุมนิดนึง ใช้บริเวณหวีนะครับแอนเข้าไปนะ แอนหวีเข้าไปนะครับ ใช้มุมด้านซ้ายนะก็ได้ หรือขวาก็ได้ให้ระวังนะ อย่าให้ออกนอกหวีนะครับ นะครับก็ทีนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการตัดนะครับผมซอยผมข้างบนนะง่ายๆนะครับหลังจากเราตัด นะครับข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะ ก็จับปัตเตอร์เลียนชิ้นที่2นะครับจับ มานะครับแล้วก็เปิดเรื่อง นะครับ ใช้หวีนะครับ ด้านห่าง หรือด้านถี่ก็ได้นะ ครับตกลงกับลูกค้าว่าจะออกเท่าไหร่นะครับสมมติว่าเขาออกแค่อะไรเซนเดียวเราก็ตัดเลยนะครับ คมมากเลยนะครับ แถวที่2ใช้ลายนะตัด นะครับแถวที่3เราก็ตัด แถวที่4นะครับตัด นะครับ แล้วก็อะไรด้านข้าง หรือใช้ลายไหม โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อย แถวที่2นะครับ แถวที่อะไร แถวที่3หมุนมาเรื่อยครับ นะครับ หมุนมาเรื่อย แถวที่4แถวที่5หมุนมานะครับ หมุนมา หมุนมาเรื่อย แล้วก็ใช้อะไรสเต็ปการตัดซอยเหมือนกรรไกรนั่นนะครับ นะครับแล้วก็หวีออก นะครับก็ก้าวไปข้างหน้า1ก้าวนะครับแล้วก็ ลักษณะยืนนะครับลักษณะบิดขาอย่างนี้นะครับ นะครับเรามาดูการตัดต่อ หวีไปข้างหลังนะครับโค้ง ตามรูปศีรษะแล้วก็ตัด โค้ง แล้วก็เดินมา1ก้าวครับ เดินหน้าไป1ก้าวแล้วก็ตัด นะครับถ้าเราอะไร เรามีความชำนาญเข้าใจ เคยเรียนเบสิกพื้นฐานมานะครับ เห็นช่างใหญ่อะไร เห็นช่างใหญ่ตัดแบบนี้ ร้องอ๋อเลย นะครับ มันง่ายครับ นะครับ ไม่รู้จะง่ายยังไงแล้ว นะครับ ตัดทั้งหมด3อะไร3ชั้นนะครับ8แถวแนวตั้ง มาดูข้างหน้าครับข้างหน้า ข้างหน้ามันจะไปยากอะไร หวีลงมาครับตก0 องศานะครับขีดเลย จะออกเท่าไหร่ก็ว่าไปผมจะออกแค่ครึ่งเซนนิดเดียวแค่นี้ นะครับตัดแค่นี้ นะครับง่ายๆแค่นี้ก็สวยแล้ว เป็นอันว่าเสร็จนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบนะครับคุณตั้มสะพานใหม่ ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ สอนผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานนะ ก็ขอให้อานิสงส์การเป็นนายแบบวันนี้ขอให้คุณตั้ม สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด -19 จะสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้นะครับขอให้คุณตั้ม รอดพ้นแล้วก็ให้ได้ฉีดวัคซีน4 เข็มเลยแถมให้เขาจะให้ฉีด2 เข็มใช่ไหมคุณตั้มฉีด4 เข็มนะคุณตั้มสรุปคือฉีดได้กี่เข็มแล้ว ยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลยขอให้ได้ฉีดนะครับ4 เข็มนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเอาเทคนิคเอาความรู้ ที่ช่างใหญ่มอบให้เอาไปเรียนออนไลน์นะ เอาไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพนะครับฝึกฝนนะครับทุกคนต้องสู้นะครับทุกคนต้องดิ้นรน อย่าไป โทษโชคชะตาชีวิตนะครับเนื่องจากอะไรทุกคนลำบากหมดนะครับชั่วโมงนี้ เรานะครับเป็นอาชีพอิสระโดยเฉพาะอาชีพตัดผม นะครับเราต้องลุยนะครับต้องสู้อยู่ที่ไหนเราก็ตัดผมได้ เขาไม่เปิดร้านแล้วก็เปิดอะไรตัดใต้ต้นไม้ตัดหน้าบ้านลูกค้านะครับนัดลูกค้าตัดนอกสถานที่ได้เลยนะครับแล้วก็อยากจะซื้อปัตเตอร์เลียนนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคานะครับที่ช่างใหญ่ใช้อยู่นี้ก็ 3,000 บาทนะครับรวมส่งเคอรี่ นะครับมอเตอร์แรงนะครับมีตัดได้ทั้งหมดประมาณ9หัวนะครับ180 นาทีนะ ก็ถัวเฉลี่ยประมาณทรงละ20 นาทีนะ ถ้าคุณตัดไวกว่านี้คุณก็จะตัดได้มากกว่านี้นะครับเขาการันตีไว้นะครับการันตีไว้ตัดได้5 ชั่วโมงนะแต่ว่าช่างใหญ่มองว่า เอา180 นาทีนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้หารกับเวลาการตัด แต่ละหนึ่งทรงประมาณหัวละ ทรงละ20 นาทีนะก็ได้ประมาณ3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ใครไม่มีอะไรตัดถึง3 ชั่วโมงเนี่ยเหนื่อยเขาก็ตัดไปพักไปนะอยากจะได้ปัตตาเลี่ยนตัดผมอุปกรณ์ตัดผมโทรศัพท์เข้ามาสอบถามนะมีส่งเคอรี่ให้ทุกวันนะร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะครับเขตสายไหมกทม นะครับรหัสร้าน เคอรี่ก็8445นะ ส่งให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกวันโทรมาสอบถามราคานะครับแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ